ปีใหม่อีกแล้วนะครับ เหมือนเพิ่งผ่านปีใหม่ไปแป๊บๆนี่เองนะครับ นี่ก็เข้าปีใหม่อีกแล้วนะครับ หลายคนเนี่ยคงเริ่มตั้งเป้าหมายกันแล้วนะครับ ว่าปีนี้อยากจะทำอะไรกันบ้าง ผมเองก็เพิ่งเริ่มตั้งเหมือนกันนะครับ แล้วก็ใช่ว่าการตั้งเป้าหมายแล้วเนี่ยจะเริ่มลงมือทำแล้วก็เห็นผลเลยในทันทีนะครับ มันก็ต้องผ่านการทดสอบทดลองวางแผนก่อนเลยครับ ถึงจะสำเร็จได้นะครับ วันนี้เนี่ยผมก็เลยอยากจะเอา project model มาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ เพราะว่าพอเรามีเป้าหมายเนี่ยเราก็อยากจะทำให้มันสำเร็จถูกไหมครับ การที่จะทำให้เป้าหมายสำเร็จได้เนี่ยก็ต้องวางแผนก่อนนะครับ ซึ่ง project model เนี่ยจะมาช่วยให้เป้าหมายของคนนั้นสำเร็จได้อย่างไรเนี่ยเรามาดูเลยครับ โปรเจกต์คืออะไร อันนี้นี่มีหลายความหมายมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปซีเรียสกับความหมายมันมากนักนะครับ แต่ตามตำราแล้วเนี่ยเขาบอกว่ามันคือ activity ต่างๆต่อกัน มันคือ process การสร้างสินค้าหรือบริการหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อตอบสนองความต้องการต่างๆ หรือการทำอะไรก็ได้เพื่อที่อยากจะตอบสนองความต้องการอะไรบางอย่างนั่นเองแหละ จริงๆแล้วมันก็คือแค่นี้เอง อยากจะข้ามแม่น้ำเราอาจจะสร้างโปรเจกต์การสร้างสะพานขึ้นมา เราอยากจะมีที่อยู่อาศัย เราอาจจะอยากจะสร้างบ้านขึ้นใหม่ขึ้นมาหนึ่งหลัง อยากจะมีความรู้ใหม่ๆ เราอาจจะอยากเรียนคอร์สใหม่สักหนึ่งคอร์สหรืออะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับ ผมขอหยิบ project model โมเดลหนึ่งมาเล่าให้ฟังนะครับ โมเดลนี้เนี่ยแบ่งออกเป็น หก ขั้นตอนมีดังต่อไปนี้นะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยไม่ถือว่าอยู่ในโปรเจกต์นะครับ เป็นขั้นตอนการสร้างไอเดีย มันอาจจะเกิดขึ้นตอนคุณนั่งกินกาแฟกับเพื่อนนะครับ แล้วก็นึกขึ้นได้ว่าเอออยากจะเรียนคอร์สใหม่สักคอร์สหนึ่งเพื่อเพิ่มความรู้ตรงนี้จะได้เอาไปทำอะไรแบบนี้ได้เป็นต้นนะครับ หรืออยากจะนึกขึ้นมากับครอบครัวว่าเฮ้ยเราอาจจะเริ่มสร้างบ้านหลังใหม่ที่จังหวัดนี้กันดีกว่าหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ขั้นตอนนี้ถือว่าไม่ได้อยู่ในขั้นตอนการทำโปรเจกต์ครับ แต่เป็นขั้นตอนไอเดีย ขั้นตอนต่อมาคือขั้นตอน pre-study นะครับ หรือการศึกษาดูก่อนนะครับ เพื่อลดความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้น อันนี้ก็ประกอบไปด้วยเงื่อนไขต่างๆ ขอบเขตราคาผู้ที่เกี่ยวข้องหรือเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ ที่อยากจะใช้ในการทำโปรเจกต์นี้นั่นเองนะครับพอเรามีข้อมูลแล้วนะครับ ต่อมาคือการวางแผนนะครับ ว่าเราอยากจะไปถึงเป้าหมายของเราเนี่ยด้วยวิธีการอย่างไรนะครับ ขั้นตอนการวางแผนประกอบไปด้วยการเลือกวิธีการ การประเมินความเสี่ยง ใครเป็นผู้เกี่ยวข้องบ้าง การทำ communication plan การเขียนนู่นเขียนนี่อะไรอย่างเงี้ยครับ เพื่อที่จะวางแผนว่า จุดที่เราต้องการเนี่ยคือจุดนี้ เราอยู่จุดนี้ เราจะไปถึงจุดนี้ได้อย่างไรบ้าง ขั้นตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการวางแผนนะครับเฟสต่อมาคือขั้นตอนการลงมือทำนะครับ พอเรามีแผนแล้วเนี่ยเราจะรู้แล้วว่าแต่ละช่วงเวลาเนี่ยเราจะทำอะไรบ้าง ช่วงเวลานี้คือ activity นี้ ช่วงเวลานี้คือ activity นี้ สุดท้ายคือ activity นี้ แต่ละ activity เนี่ยเราเห็นภาพรวมไปหมดแล้ว พอเราลงมือทำเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้น มันก็แค่ลงมือทำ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  สิ่งที่อาจเกิดขึ้นในขั้นตอนนี้คือพอมันมีอะไรที่ไม่ได้ตรงตามเป้าหมายเนี่ยไม่ได้เป็นอย่างที่คาดการไว้เนี่ยเราก็ต้องมาปรับมาแก้ไข มาบริหารคนมาทำนู่นทำนี่ อันนี้อยู่ในขั้นตอนการลงมือทำนะครับ ขั้นตอนการปิดโปรเจกต์เนี่ยก็คือการตรวจสอบว่าทุกอย่างเรียบร้อยไหมพร้อมส่งมอบหรือเปล่า ขั้นตอนนี้ก็อาจจะมีการเขียนว่าเราได้อะไรจากการทำโปรเจกต์นี้บ้าง เขียนบทเรียนที่เราได้รับจากการทำโปรเจกต์นี้นั่นเองครับ ขั้นตอนสุดท้ายคือ Effect นะครับ Effect เนี่ยถือว่าอยู่นอกเหนือโปรเจกต์นะครับ นอกเหนือการทำโปรเจกต์แต่มันเป็นขั้นตอนที่เราต้องมาดูว่าสิ่งที่เราสร้างมาให้ลูกค้าแล้วเนี่ยมันได้ส่งมอบประสิทธิภาพอย่างที่มันควรจะเป็นหรือเปล่า มีประโยชน์อย่างที่มันควรจะให้หรือเปล่า อย่างเราสร้างบ้านให้ลูกค้าเนี่ยมันได้สร้างความสุขให้กับลูกบ้านหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับ และนี่คือ Effect นะครับ และนี่คือ Project Model ที่เมื่อเพื่อนๆอยากจะสร้างอะไรหรืออยากจะทำอะไรก็หยิบมาใช้ได้เลยนะครับ เพื่อนๆลอง search ใน Google ดูนะครับ พิมพ์คำว่า project model แล้วก็ตามด้วยคำที่เพื่อนๆอยากจะทำแค่นี้ไม่ว่าเพื่อนๆอยากจะได้อะไร หรืออยากจะทำอะไรก็มีแต่จินตนาการของเพื่อนๆเพียงเท่านั้นแหละครับที่จะเป็นขอบเขต พูดๆแล้วก็นึกถึงคนคนหนึ่งที่เคยพูดบอกว่าจินตนาการสำคัญกว่าความรู้นะครับ จริงๆแล้ว Project Model เนี่ยมีขั้นตอนอีกมากมาย มีรายละเอียดอีกเยอะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขอบเขตข้อกำหนดเอกสารต่างๆ นานาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะให้ผมเจาะลึกในแต่ละโมดูลนะครับ แต่ละเฟสนะว่ามันมีอะไรได้บ้าง เราอยากจะเอาเครื่องมือนี้มาใช้ทำอะไรได้บ้างเนี่ย ก็ลองคอมเมนต์ทิ้งไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาไกด์ให้ถ้าเพื่อนๆอยากจะลองทำตามดูนะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังกันจนจบคลิปนะครับ ผมหวังเป็นอย่างมากว่าเพื่อนๆจะทำเป้าหมายของเพื่อนๆได้สำเร็จในเร็ววันนะครับ ผมเป็นกำลังใจให้นะครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ